นะคะพวกเราก็มาอยู่ที่หาดแห่งหนึ่งอยู่จังหวัดระยองนะคะ
อยู่ที่หาดอะไรนะหาดแม่พิมพ์นะคะอยู่ที่
แล้วหาดแม่พิมพ์มาลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ประมาณว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ก็สอบถามพี่เขาคนที่ขาย
แดนก็พูดด้วยเดี๋ยวไปให้แม่
คนที่แบบว่า ให้เช่าให้เช่ายางนะคะ ก็เขาก็บอกว่าหาดสดๆไม่มีชื่อค่ะ ก็พวกเราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นชื่ออะไรกันแน่นะคะ
ก่อนหน้านี้นะคะเราก็ได้ไปดูสัตว์ทะเลกันนะคะที่ ที่ไหนนะ
เดี๋ยวค่ะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
ใช่ค่ะที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดระยองนะคะ
จังหวัดระยอง
ที่นั่นก็โอ้มีปลาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
ปลาโฉมงาม
ปลานีโม ใช่ค่ะ
ปลากระเบน
ปลา ปลาหมอก็มีนะคะ
ขยับไปนี่หน่อย ขยับไปทางนี้หน่อย
มีกุ้งด้วยค่ะ
มีกุ้งมังกรด้วยค่ะ แต่ส่วนมากส่วนมากที่ปลาที่เห็นเยอะที่สุดก็คือปลาโฉมงามนะคะ ซึ่งก็มีความสวยงามมากค่ะ โฉมงาม ปลาโฉมงาม แล้วก็พวกเราก็ใกล้จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ก็เลยได้มาเล่นน้ำที่หาดแห่งนี้ค่ะ
วันนี้อาจารย์จะพากลับกี่ทุ่มเนี่ย
ก็ประมาณ เล่นอาจารย์ให้เล่นชั่วโมงครึ่งค่ะ
เห็นว่า เห็นชั่วโมงครึ่งเห็นว่าอาจารย์อยากจะดูหนังอาจารย์กึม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 อ่ะ
แดดจังกึม
โอ้ก็เลยยังไม่ให้กลับ
ก็คงอดแน่ค่ะ
อ๋อ
อดค่ะอด
ใช่
อ้าวอาจารย์บอกว่าจะจะพาเข้าห้างนี่จะพาไปดู
ใช่ค่ะบอกว่าจะพาไปนะคะ
แดจังกึม อ่ะ
นี่อาจารย์บอกว่าจะพาไปที่ห้างสรรพสินค้าด้วยค่ะแต่ว่า
ที่ไหนอ่ะลูก
ก็ไม่ทราบค่ะแต่ว่าอาจารย์บอกไว้ว่า
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกัน
เป็นห้างเล็กๆ ก็อาจจะเป็นเช่นนั้นนะคะไปพาไปตากแอร์ค่ะ
พาไปละลายเงิน
ฮะ
ละลายเงินอีกค่ะ
พาเพื่อนไปดูบรรยากาศ ไปโค้ดสาวๆโอเค
ก็ ลองไปดูแบบ
บรรยากาศรอบๆว่าเพื่อนๆของเราเป็นยังไงกันบ้าง
คนบรรยากาศรอบๆค่ะ แล้วก็คนหนุ่มหล่อสาวๆสวยๆค่ะ
อ่าโอเค โอ้เยี่ยม
เราไปวิ่งเล่นมา
เออ
พี่แจ๊ค นี่ปูน่ารักค่ะน่ารักนี่เปลือกหอยเก็บปูได้ด้วยดูดิอันนี้ก็เปลือกหอยค่ะ อันนี้ดินทราย น่ารักไหมเพื่อนๆเกย
เอามาฝากได้มั้งคะ
เขาบอกว่าจะหอมแก้มพี่แจ๊ค ก็แสดงแสดงความเสียใจกับยูวานคนที่ไม่ได้มาด้วยนะคะเสียใจด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เออ
ซื้อดอก ตกซื้อฟังหน่อย ฟังหน่อย งาซื้อกับ กินกับข้าวได้ ได้ได้ทำไมไม่ลงเล่นน้ำล่ะ
เสียค่ะอาจารย์
เพื่อน เพื่อนๆที่มาเที่ยวที่นี่ก็น่ารักทุกคน
หนูต้องอาบน้ำสิ
มีแต่คนน่ารักนะคะ
ถ้าครั้งแรก
เสียงเดียวค่ะหนูกล้องหนูใช้ไม่ได้
เสียอย่างเดียวค่ะกล้องมันถ่ายไม่ได้เสียดายมากๆ พอหนูจะเข้ากล้องทีไรกล้องมันถ่ายไม่ได้สักที
เออเออดีมาก
พอแล้วค่ะอาจารย์
เอา พูดใส่กล้องหน่อยว่าหนูเพิ่งมาครั้งแรกในชีวิตเอาเร็ว
มาไหนมาทะเลนี่บอก
เออเอาพูดหน่อย
อ่าพูดเลยลูกความรู้สึกเป็นไงเอาลองพูดความรู้สึกเราสิ
อ่าสองทับห้าด้วยนี่
ที่ที่ที่เพิ่งมาเห็นทะเลเนี่ยเราเห็นในทีวีกับ
เออสวยมากอะไรก็พูดไป
เราเห็นใน ของจริงนี่เป็นไง
ได้มีโอกาสมากับโรงเรียนบัวขาวกับเบาเลยลูกฝึกพูดเอาไว้แต่นักเรียนทุนผมเนี่ยเขาปล่อยด้วย
บอก
เอาให้ผู้บริหารขวดนะ
อันในความรู้สึกของเราว่าไงลูกว่าไปเลย
ลูกฉันเด้อ เพื่อกับต้องหาที่จัง
เอาหนูมาเป็นลูกคู่เหรอค่ะ
ว่ายังไงคะ
เป็นคือแกคนอยู่จากพิเศษ
ความรู้สึกของเราที่เรามาเห็นทะเลครั้งแรกในชีวิต
ในความรู้สึกนะคะที่มาเห็นทะเลครั้งแรก
สวยมาก
สวยงามมากค่ะ
สมกับความฝัน
ขอบคุณโรงเรียนหนูขอบขอบคุณโรงเรียนบัวขาวนะคะ ที่ได้จัดกิจกรรมยุวกาชาดให้แล้วก็มาเที่ยวทะเลในครั้งนี้ค่ะ
สวยมากค่ะประทับใจมาก
หนูประทับใจมากค่ะแต่ทะเลสวยงามมากค่ะ
ที่ไม่ว่า
ค่ะ แล้วได้ไงตัวเล็ก
อืม
ปากมันไม่แย้ม ตอนนี้นะคะก็เวลาประมาณ
ไปแล้วแม่
ห้าบ่ายห้าโมงสิบห้านะคะ
ซึ่งพวกเพื่อนๆของเราก็ได้เล่นนะไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ หลายๆคนนะคะ ที่มาครั้งแรกเขาบอกว่าจะไม่ลงไม่ลงค่ะ แต่ว่าพอสุดท้ายก็ยอมเปียกเหมือนเดิม
ลง ยอมเปียกเหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าก็มีคนเล่นบานาน่าโบ๊ทโอ้ยสนุกมากเลยค่ะ
แต่พวกเราอดเล่น เพราะว่าอาจารย์ไม่อนุญาตให้เล่น
อ๋อไม่ใช่ แต่พวกเราไม่ได้เล่น
อ้าว ไม่เล่น
เพราะว่าพวกเราไม่อยากลงเล่น
แต่ถึงไม่เล่นยังไงก็ดีขึ้น
ถึงไม่เล่นยังไงก็ดี เปียกค่ะ
ขนาดไม่อยากลงเล่นก็ยังต้องเปียกค่ะ
เห็นว่าเพื่อนๆน้องๆเราบางคน ไม่เคยเห็นทะเล ไม่เคยเห็นในจริงๆนะ
อืม
เคยเห็นแต่ในทีวีเพราะว่าตื่นเต้นมากที่มาเห็นทะเลครั้งแรก เขาบอกว่าอยากจะไปบางแสนพัทยา
เดี๋ยวไปกินยำแม่ดู
เคยไปได้ยังหมู
ค่ะ
แล้วหวานน่ะ แฟนน่ะ
แถวนี้เคยไปหมดแล้ว
แฟนยังไม่ไป บางแสนนี่มันจะมีต้นมะพร้าวเยอะคนจะเยอะ
เออ
แต่แต่หนูอยากไปกินยำที่
กว่านี้ เดี๋ยวมีโอกาสค่อยมาอีกเนาะพวกเรามีโอกาสเยอะเดี๋ยวนี้อยู่มสามมสี่มห้า
ซัมเมอร์ก็มาได้อีก
เที่ยวอีกสักสองปีมหกไม่ต้องไปเที่ยว
เย้ เย้หวานอะค่ะบ้านมาได้ตลอด
เออ
หนูอยากไปตรงที่มีฝรั่งเยอะ
ไปหนูอย่าไปเล่นไกลมันอันตราย
ภาคใต้ค่ะอาจารย์ภาคใต้ ช่วงพวกกระบี่เกาะพีพีโอ้ย อาบแดดซะ
ๆจะได้ไป speak English
Speak English with
เหมาะในการเล่นตอนนี้นะอากาศเหมาะ
แดดอ่อน
มันไม่หมอกหมอก
เหมาะมาก
อ่อนอ่อนเปรี้ยงเลย
ลงไงไม่รู้อ่ะ ไม่ไม่แบบเออดูสี่ห้าโมงประมาณโมง
ที่ที่นี่รู้สึกว่าตะวันตกช้ามากเลยอะ
ขาดขาดบรรยากาศตรงที่ไม่มีฝรั่ง
สงสัยมันจะไม่ค่อยนิยมมั้งคะ
อันนี้ที่ไหนเนี่ย
สวนสน
โอ้นี่คือสวนสน
อาพูดหน่อย
สวนสน
บ่อไม่อ้นหวานค่อยหมูหวาน
ที่นี่ก็คือหาด
หาดสวนสนนะคะ
โอ้ยเราพูดตั้งนานยังไม่รู้จักว่าเราอยู่ที่ไหน
เราไม่รู้เลยค่ะ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นสวนสด
ไม่ไม่ที่แรกนึกว่าหาดหาดอะไรหาดแม่
ไม่หาดสด หาดสดไม่
ก็ก็โพสต์ไปดูเซียวทิวสน
พิมพ์
อ๋อมีหน้าละมีต้นสนเยอะเลย
ก็สน
อ่า
มีแต่ต้นสน
สังเกตทิวสนเต็ม
ถ้าหาดบางแสนมันจะมีต้นมะ
ต้นมะพร้าว
มะพร้าวเนาะบางแสน
อันนี้จะเป็นต้นสน
อืม ดูบรรยากาศอีกครั้ง
ฝากไปครับเดี๋ยวกำลัง
มันจะ